หลวงพ่อถามแน่ พ่อกับแม่กับเสี่ยวฮักไผหลายกว่ากัน
ฮักเท่ากันครับ
เป็นหยังสิฮักเท่ากัน พ่อแม่ได้เลี้ยงมานั่น เสี่ยวมันเลี้ยงซะบ่
เลี้ยงครับ มันเลี้ยงเหล้าครับ
โอ้ ฮักเสี่ยวแฮงจนหน้าบาดจนแข้วเสีย ม่วนแท้บ่
ไคแน่อยู่ครับ
เป็นหยังบ่กินแต่เหล้าซั่น
ก็กินอยู่คันมีเงินครับ
บ่ได้ฮักพ่อฮักแม่เลยติซั่น
ก็ฮักทุกคนนะครับ
ฮักเป็นหยังยังเฮ็ดให้แม่เสียใจ พ่อเสียใจไปหากินเหล้า พ่อแม่ป้อนมาแต่น้อยซะบ่ เฮ้อ เจ้าป้อนเหล้าลูกมาแต่น้อยซะบ่
บ่เด้อ
บ่ มันคือฮู้จักกิน บ่แม่นเอ บักหล่ากินเหล้าก่อนเด้อ มึงจะกินข้าวแซ่บบ่ ปานนั้นพ่อผู้ละคนน่ะเพิ่นฮ้ายลูกเพิ่นเด้ มึงไปหยังอยากกินเหล้า เพิ่นฮ้ายลูกเพิ่นยามเมา มึงไปหยังอยากกินเหล้า
อีพ่อยังกินนั่นเด้
กูพ่อมึงเด้
ข้อยก็ลูกเจ้าเด้
เว้าแล้วเถียง
บ่ได้เถียง ชี้แจงให้ฟัง
บ่หลบเลย คำเว้านะเถียงเถาะ
ๆ คือรุนแรงแท้ นี่ถ้าบ่แม่นพ่อละสวนเลยเด้
บัดนี้ยังให้แต่ลูกดี พ่อละเซบ่เซา ถ้าคิดอันใด คิดห่วงอีนั่น คิดห่วงสิ้นหมี่ คิดห่วงสร้อยเจ้าของ คิดฮอดหลานผู้นั้นผู้นี้บ่เซา ตายก็บ่ได้ไปไส นั่งเฝ้าเฮือนโจโคอยู่ จะเกิดหม่องใดล่ะ คิดกับอันใดหลายกว่าหมู่ ขนาดพระบวชนำพระพุทธเจ้า ย่างนำก้นพระพุทธเจ้าแท้ๆ บัดสิตายคิดนำจีวร โอ้ย ได้จีวรใหม่ๆ หมด บ่เป็นตาตายเลย คิดแต่นำจีวร ตายปั๊บเกิดเป็นเมรุเฝ้าจีวรใหญ่ พระเด้นี่ แล้วพวกหมู่เจ้าคิดหยังหลายบัดนี้ ไล่เบิ่งตินี่ เหลียวเบิ่งหน้านี่ ฮะ นั่งเบิ่งติล่ะ พุทโธ จะว่าอาตมาเห็นแม่ใหญ่ไปนั่งปฏิบัติธรรมอยู่วัดหั้นวัดนี่ เพิ่นนั่งหลับตาคือๆ เด้ เป็นตาสงบพะโล้ แต่บ่แม่นเด้ พุทโธ พุทโธ กูเสี่ยงขนมไว้หมดจอเบิดหาบัดนี้ พุทโธ ไปปฏิบัติธรรม ไปเสี่ยงขนม เอากระเป๋าไปแล้ว บัดเมือกระเป๋าบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นเสี่ยงมาม่าถือขนมไปให้หลานกู เบิ่งติ นั่นล่ะผู้เฒ่าตกนรก จะว่าเฒ่าไปวัดคู่มื้อก็ตกนรกคู่มื้อ ก็เพราะว่าหยัง ไปหุบ ไปขี้โลภ เด็กน้อยเด็กเล็กแล่นขึ้นศาลา ขอขนมแหน่ยาย หยุด ให้กูเลือกก่อน กูมาวัดก่อน โคตรพ่อโคตรแม่งมาดูปานใดเดียวดิ นั่นผู้เฒ่าขี้บาป ผู้จักบ่ เป็นเปรตแล้วเด้นั่น
ถ้าอยากปราบผัวได้ อย่าไปเว้ายามเมา ปล่อยให้มันเมาคักๆ จังซี่ปะ บัดมันเมามาว่าซั่น เฮาบ่ปาก นั่งเบิ่งมัน ตักน้ำอมไว้โลด บัดแต่ผัวเข้ามาปั๊บ อ้าว เฒ่าได้นั่งอยู่นี่บ่ อมไว้หั่นละ อย่าปาก เดี๋ยวใส่ลูกนอนบ่ล่ะตอนนี้ แม่นหยังมื้อนี้คือเฮ็ดหน้าจังซั่นล่ะ เครียดให้ผัวแฮงแต่ว่าผัวกินเหล้าซ้ำเลยกันแล้ว เอ้ย อย่างว่ามื้อนี้คือบ่เว้าบ่จาแล้ว กูเบิ่งคือจังหน้าบ่เศร้า มื้อนี้คือเฉยๆ อยู่เหรอเฒ่า ฮะ หรือเจ้าขี้ฮอดบ่เฒ่า ขี้ฮอดบ่ ขี้ฮอดแนวนี้แม่นปวดขี้แล้วบ่ฮะ เอ๊ะ อีหยังว่าเมียกูคือบ่หา อีหลีนำบ้านนอกบ้านนานี่ ถ้าฉลาดนี่ผัวบ่ไปไสดอก อันนี้ก็กินข้าวแล้วไปนั่งลัดมันอยู่กลางทาง ว่าแต่เห็นเสี่ยวผัวมา พ่อเสี่ยว พ่อเสี่ยวมาพี้ แม่นหยังล่ะพ่อเสี่ยว อันบ่มีหม่องปรึกษาเด้อ คือเห็นแต่พ่อเสี่ยวผู้เดียว เพราะว่ามันบ่กล้าจะไปปรึกษาผู้อื่น แม่นหยังล่ะ เงินมันเบิด ให้ยืมแหน่พ่อเสี่ยวจัก 5,000 2 เดือนสิให้ดอก ดอกร้อยละ 10 เด้อพ่อเสี่ยว บ่มีหม่องเพิ่งเด้ เออ เข้าว่าสักกะสิเบื่อก็เด้อ ก็ว่าสักกะสิเบื่อก็เมียบ่ให้เพิ่น มันบ่มาจักเทื่อดอกบักอันนี้